สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของเซอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัยนะครับ จะเป็นการต่อจากครั้งที่แล้วเป็นครั้งที่2ครับ อันนี้คือใช้ร่วมกัน แต่ครั้งที่แล้วคือใช้อย่างไรให้ปลอดภัย นะครับ ในปัจจุบันนะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะจะทำงานร่วมกันโดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กในบ้านในโรงเรียนหรือองค์กรต่างๆครับ นักเรียนจะเห็นได้อย่างแพร่หลายเช่น โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับ ทุกคนตอนนี้มีการติดต่อสื่อสารเผยแพร่ข้อมูลกันอย่างกว้างขวางนะครับ บุคคลที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นประจำหรือเราจะเรียกเขาว่าพลเมืองดิจิทัล Digital Citizen นะครับ ควรเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบและมีความระมัดระวังนะครับ เป็นพิเศษในการใช้ข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศ เพราะถ้าเราไม่ระวังนะครับ เราอาจจะ เกิดการรั่วไหลถึงข้อมูล นักเรียนหลายคนเคยได้ยินข่าวมากมายว่า เว็บกระทรวงถูกแฮ็กเคยได้ยินไหม กระทรวงยุติธรรมโดนแฮ็ก เป็นหน้าใครก็ไม่รู้อยู่ดีมาแปะในเว็บไซต์ หรือไม่ข้อมูลที่เราไปสมัครนะครับ พวกเกมหรืออะไรต่างๆ ไปอยู่กับคนอื่นได้ไงอยู่ดีโทรมาขายของเราเฉยเลยนะครับ มันมีการโจรกรรมข้อมูลนะครับ เพราะข้อมูลไอ้พวกนี้สามารถทำให้คน หารายได้ทางด้านนี้นะครับ แล้วเป็นอาชญากรรมได้นั่นเองนะครับ อันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง นักเรียนเคยได้รับผลลัพธ์อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะกลับมาถามอีกทีนะ คราวนี้มาดูตัวอย่างเหมียวอ่านข้อความบนอินเทอร์เน็ตพบว่ามีคนที่ไม่รู้จัก นัดให้พบในสวนหน้าโรงเรียน จากนั้นก็แอบขโมยกระเป๋าตังค์ของเหมียวไป อันนี้เป็นการกระทำการใช้อินเทอร์เน็ตที่ผิดนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันมีการ เข้าข่ายหลอกลวงได้อย่างเยอะมากนะครับ พวกนี้ เรามาดูกันนะครับ ข้อปฏิบัติในการใช้เทคโนโลยี หนึ่งเลยนะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถระวังหรือ ป้องกันจากผู้ไม่หวังดีได้นะครับ เรามีข้อควรไปปฏิบัติดังนี้ นักเรียนดูนะ หนึ่ง ปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ เช่น เวลาที่นักเรียนมีบัตร ATM หรือบัตรเครดิต นักเรียนควรที่จะเก็บรักษามันให้ดีนะครับ ถ้าหล่นหายไป ถ้าคนที่เขาไม่หวังดีเขาอาจจะไปลูดหรือไปกดได้นั่นเองนะครับ สอง ไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวของตนเองให้ผู้อื่น ไม่ควรนะครับ ใครที่ไม่รู้จัก คนแปลกหน้าอะไรพวกนี้ ห้ามเด็ดขาด 3สร้างรหัสผ่านในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยี ให้กำหนด ได้คาดเดาได้ยาก ยกตัวอย่างเช่นชื่อเราผสมกับพ.ศ.เกิด หรือไม่ชื่อเราผสมกับ วันเดือนปีเกิดนะครับ พวกนี้มันจะคาดเดายากถ้าเป็นทั้งตัวอักษรและตัวเลขไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ได้นะครับเราต้องมีการป้องกัน นะครับหรือ A B C D ไม่ได้นะครับควรที่จะนำตัว อักษรตัวเลขมาผสมกันนั่นเอง 4. กำหนดสิทธิการใช้งานหรือสิทธิบุคคลอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้นะครับ เราควรที่จะกำหนดว่าใครสามารถมาดูข้อมูลเราได้เหมือน Facebook อ่ะนักเรียนจะได้เห็นว่า Facebook เนี่ยถ้าเราตั้งให้เพื่อนเห็น เพื่อนก็เห็นแต่ถ้าเราไม่ให้เพื่อนเห็น เราก็จะเห็นแค่คนเดียว ถ้าเราไม่เปิดสาธารณะ คนที่ไม่เป็นเพื่อนกับเราก็ไม่เห็นแต่เมื่อใดที่เราเปิดสาธารณะ เรา ก็จะให้ทุกคนที่เขาเล่น Facebook ได้เห็น นะครับอันนี้ควรระวังครับ เวลาที่พิมพ์อะไรไปดูด้วยนะครับว่าเราตั้งสิทธิ์ว่าเปิดสาธารณะหรืออะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีพรบคอมพิวเตอร์แล้วนะครับข้อที่5ถ้าพบปัญหาหรือพบข้อมูลหรือบุคคลที่ทำให้ไม่สบายใจ ควรที่จะบอกครูและพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ 6ออกจากระบบหรือปิดอุปกรณ์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานสิ่งสำคัญเวลาเราไปใช้งานที่ไหนครับ เช่นร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรือไปใช้ของคนอื่นนะครับ ควรที่จะออกจากรหัสเวลาเราเข้า Facebook หรือทำรายการธนาคารอะไรต่างๆไปยืมของคนอื่นใช้ควรที่จะออกจากระบบนะครับนี่คือข้อปฏิบัติในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเอง นะครับ ต่อมา มีต่อนะฮะ มีต่อ ปิด อุปกรณ์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานตรวจสอบเว็บไซต์ตรวจสอบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ว่าจดหมายนี้ เป็นยังไง น่าเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหน ปรึกษาครูหรือผู้ปกครองเมื่อพบข้อมูลที่ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยในครั้งนี้คืออะไรมีการชักชวน หรือมีการขอ นะครับไม่หวังดีนะครับจากผู้ที่เราไม่รู้จักนะครับห้ามให้ข้อมูลเด็ดขาดนะครับ ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเรานี่สิ่งสำคัญเลยไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวของเราให้ผู้อื่น สร้างรหัสผ่านติดตั้งโปรแกรมมัลแวร์ป้องกันมัลแวร์ป้องกันมัลแวร์ในที่นี้คืออะไรนักเรียนจะเคยเห็นไหมอยู่ดีๆทางมุมขวามือ มีเด้งขึ้นมาขายสินค้าบ้าง มีเด้งขึ้นมาเป็นข่าวบ้าง พวกนี้นะครับเขาเรียกว่ามัลแวร์ มันเป็นตัวที่สามารถเข้าไปดึงข้อมูลเราได้นะครับ ถ้ามีนะครับ เราควรที่จะติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสนะครับ มันจะช่วยได้ทาง นะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์มี แบบฝึกหัดหนึ่งแบบฝึกหัดนะครับ คืออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต นะครับนักเรียนยกตัวอย่าง ความอันตรายนะครับ หรือความเสียหายที่เกิดจาก ทางอินเทอร์เน็ตมาให้มาสเตอร์5ข้อ นะครับ อะไรก็ตามที่มันเป็นอันตรายจากทางอินเทอร์เน็ตอ่ะ ยกตัวอย่างมาให้มาสเตอร์หน่อย แล้ววิธีการป้องกันเราจะป้องกันยังไง ทำลงในสมุดนะครับ แล้วส่งที่ห้องส่งงานของเรา นะครับมาสเตอร์จะสร้างโฟลเดอร์ส่งงานชั่วโมงที่3ไว้ แล้วให้เราถ่ายรูปส่งนั่นเองนะครับ วันนี้อยากให้นักเรียนทำในสมุดให้เสร็จภายในคาบนะครับ เพราะว่ามาสเตอร์รู้ว่าพวกเรามีงานเยอะอยู่แล้วนะครับมาสเตอร์เลยรีบอธิบายและให้พวกเรารีบทำนะครับ โอเคนะครับ